มาใส่หมวกกันน็อกให้เจมี่กับป๊าป๊าพี่ปาย มาม่าตา เอามาดมยาแต่เช้าแต่ลูกข่อย หยิบได้เลยค่ะคนสวย ปัดกวาดเช็ดถูจ้ะทุกคน หน้าที่หลักของเรา เก้าอี้ก็ โอ้ย ตากฝน ชั้นรองเท้าของเราก็จะประมาณนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวดูก่อน อยากทำหลังคาเนาะ แดดจะได้ไม่ส่อง สำรวจรอบๆ บ้านจ้ะทุกคน ทำความสะอาดไปแล้วก็เดินสำรวจไปจ้ะ ตรงไหนเรียบร้อยไหม ไม่เรียบร้อย ตรงไหนสะอาดสะอ้านไหม ตะไคร่น้ำตรงนี้ป๊าป๊าก็ขัดให้ยายแล้วจ้ะทุกคน ท่อน้ำแอร์มันไหลแบบนี้จ้ะ ดัดแปลงไปหลายรอบแล้วจ้ะ แต่ก็ยังไม่ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวต้องหาอะไรไปรองอีก กันไม่ให้เกิดตะไคร่น้ำ ไปจ้ะทุกคน ทำความสะอาดไป ซ้ำหลานตื่นพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปเรื่อยๆ แล้วจ้ะ แอร์ตัวนี้ซ่อมแล้ว ตะไคร้ก็ขัดเรียบร้อยแล้ว